จักรยานไฟฟ้าที่มีหน้าตาเหมือนรถยนต์กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะกลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทางเลือกในราคาถูก โดยใช้แรงปั่นของคุณช่วยแทน มันจะเจ๋งแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ 1. Frikar Podbike Frikar Podbike คือจักรยานไฟฟ้าที่มีหน้าตาเหมือนรถยนต์ขนาดเล็ก 4 ล้อสุดล้ำ อาจเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูก ซึ่งที่ราคาจับต้องได้ เพราะใช้แรงปั่นของคุณช่วยแทน มีการออกแบบที่ดูล้ำสมัย เหมือนรถในอนาคตมาก เรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่สวยทั้งรูปจูบก็หอม เพราะมีดีไซน์ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันแบบจัดเต็ม ที่ช่วยทำให้คุณเข้าออกรถได้ง่าย นั่งได้อย่างสบาย แล้วมองเห็นได้รอบทิศทาง และยังลู่ลมด้วย ด้านหลังมีที่เก็บของได้เยอะ หรือจะเลือกเป็นออปชั่นใส่ที่นั่งของเด็กซ้อนท้ายได้เลย มีแอปในมือถือเพื่อเชื่อมต่อข้อมูลในการใช้งานได้ มีระบบไฟส่องสว่างที่ช่วยให้คุณมองเห็นได้แม้ยามค่ำคืน มีระบบไฮดรอลิกช่วยให้สามารถจอดในแนวตั้งได้ เพื่อประหยัดพื้นที่เจ๋งมากๆ Frikar Podbike เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ช่วยให้คุณเดินทางได้ง่ายขึ้น ทำความเร็วได้สูงสุดที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 877 วัตต์อาวส์ช่วยให้คุณเดินทางได้ไกล 80 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ด้วยน้ำหนักรวม 90 กิโลกรัม พัฒนาโดยบริษัท podbike ของนอร์เวย์ มีราคาเริ่มต้นที่ 216,000 บาท 2. PodRide PodRide คือจักรยานไฟฟ้าที่มีหน้าตาเหมือนรถยนต์ 4 ล้อขนาดเล็ก ชนิดจิ๋วแต่แจ๋ว อาจเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูก ซึ่งที่ราคาจับต้องได้ เพราะใช้แรงปั่นของคุณช่วยแทน ออกแบบได้เหมือนรถยนต์ไซส์มินิ ซึ่งดูน่ารักตะมุตะมิมาก แต่ยังสามารถซิ่งได้แบบสุดๆ จี๊ดจ๊าดแซ่บเวอร์เลยครับ ตัวถังทำด้วยโครงอลูมิเนียม ติดผ้าใบกันน้ำรอบคัน แล้วจัดเต็มด้วยฟังก์ชันมากมาย ทั้งที่บังแดด การปัดน้ำฝน ระบบไฟส่องสว่าง ทั้งไฟหน้าและไฟเลี้ยว มีระบบช่วงล่างกันสะเทือน ช่วยให้ขับสบายขึ้นเยอะ แถมด้วยระบบดิสเบรกอย่างดีเพื่อความปลอดภัย ด้านหลังมีที่เก็บของด้วย PodRide เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ช่วยให้คุณเดินทางได้ง่ายและสบายขึ้น ด้วยมอเตอร์ขนาด 250 วัตต์ ทำความเร็วได้สูงสุดที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ซึ่งช่วยให้คุณไปได้ไกล 60 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ด้วยน้ำหนักรวม 70 กิโลกรัม พัฒนาโดยบริษัท PodRide ของสวีเดน จักรยานไฟฟ้า PodRide ยังไม่ได้เปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการครับ 3. Bio Hybrid Bio Hybrid คือจักรยานไฟฟ้าที่มีหน้าตาเหมือนรถยนต์เปิดประทุนขนาดเล็ก 4 ล้อสุดล้ำ อาจเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูก ซึ่งที่มีราคาจับต้องได้ เพราะใช้แรงปั่นของคุณช่วยแทน มีการออกแบบที่ดูล้ำยุคมาก เหมือนรถยนต์เปิดประทุน ซึ่งมีหลังคาและกระจกบังลม มีการแบ่งเป็นโมดูล แล้วมีออปชันมากมายหลากหลายฟังก์ชัน ให้คุณเลือกใช้ได้ตามต้องการ เช่น 1. แบบโดยสารจะมีที่นั่งเสริมสำหรับซ้อนท้าย 2. แบบบรรทุกจะมีทั้งแบบตู้สินค้าขนาดใหญ่ ซึ่งจุได้ถึง 1,500 ลิตร และแบบกระบะท้ายเพื่อใช้ในการส่งของ มีจอดิจิตอลแบบสัมผัสขนาด 5 นิ้ว แล้วเชื่อมต่อแอปพลิเคชันในมือถือได้ มีระบบไฟส่องสว่างและไฟเลี้ยวครบ มีระบบกันสะเทือนเพื่อให้ขับขี่สบาย และมีดิสเบรกไฮดรอลิกเพื่อความปลอดภัย เรียกได้ว่าเป็นรถที่สวยและคุณภาพดี ตามสไตล์เยอรมันการันตีเลยครับ Bio Hybrid เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ช่วยให้คุณเดินทางได้ง่าย และสบายขึ้น ด้วยมอเตอร์ที่มีกำลังขนาด 250 วัตต์ถึง 2 ตัว ทำความเร็วได้สูงสุดที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 1.2 กิโลวัตต์อาวส์ซึ่งช่วยให้คุณไปได้ไกล 50 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ด้วยน้ำหนักรวม 120 กิโลกรัม พัฒนาโดยบริษัทเชฟเฟอร์ของเยอรมัน รถจักรยานไฟฟ้า bio hybrid มีราคาเริ่มต้นที่ 340,000 บาท 4. Veemo Veemo คือจักรยานไฟฟ้าที่มีหน้าตาเหมือนรถยนต์ขนาดเล็ก 3 ล้อ แถมชาร์จด้วยแผงโซลาร์เซลล์อาจเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูก ซึ่งที่ราคาจับต้องได้ เพราะใช้แรงปั่นของคุณช่วยแทน ออกแบบให้เหมือนรถยนต์ไซส์มินิที่มีหน้าตาน่ารัก มาพร้อมกับฟังก์ชันแบบจัดเต็ม อย่างคันบังคับแบบมอเตอร์ไซค์ ระบบ central lock พร้อมสัญญาณกันขโมย กระจกไฟฟ้า จอทัชสกรีน มีระบบ GPS นำทาง และสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในมือถือได้เลย มีระบบไฟส่องสว่างครบ เพื่อความปลอดภัย และช่วยให้คุณมองเห็นได้ง่ายแม้ยามค่ำคืน มีที่เก็บของด้านหลังกว้างขวาง Veemo เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ช่วยให้คุณเดินทางได้ง่ายและสบายขึ้น ด้วยมอเตอร์ที่มีกำลังขนาด 750 วัตต์ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ซึ่งช่วยให้คุณไปได้ไกล 100 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และมีแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 80 วัตต์บนหลังคา เพื่อช่วยชาร์จไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ ด้วยน้ำหนักรวม 120 กิโลกรัม พัฒนาโดยบริษัท Veemo ของแคนาดา จักรยานไฟฟ้า Veemo ยังไม่ได้เปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการ แต่มีระบบเช่ารถใช้ตามจุดต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ ในราคานาทีละ 6 บาทครับ 5. DryCycle DryCycle คือจักรยานไฟฟ้าที่มีหน้าตาเหมือนรถยนต์ 4 ล้อ ไซส์มินิชนิดจิ๋วแต่แจ๋ว อาจเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสุดประหยัด ซึ่งราคาจับต้องได้ เพราะใช้แรงปั่นของคุณช่วยแทน โครงสร้างทำจากอลูมิเนียม เพื่อให้แข็งแรงทนทานและมีน้ำหนักเบา และตัวถังหุ้มด้วยพลาสติก ABS ซึ่งทนต่อแรงกระแทก มีสัญญาณการขโมยและระบบ central lock ซึ่งช่วยเปิดประตูแบบอัตโนมัติ เท่มากๆ เบาะหนังเหมือนรถแข่งเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย พวงมาลัยแบบ side stick ซึ่งเป็นก้านบังคับ 2 ด้าน ทั้งซ้ายและขวา พร้อมจอแสดงผลขนาดเล็ก มีระบบไฟส่องสว่าง และไฟเลี้ยวครบครัน มีระบบช่วงล่างกันสะเทือน เพื่อช่วยในการขับขี่ให้สบายขึ้น ด้านหลังมีที่เก็บของ และสามารถจอดในแนวตั้งได้ เพื่อประหยัดพื้นที่ drycycle เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ช่วยให้คุณเดินทางได้ง่าย และสบายขึ้น ด้วยมอเตอร์ของ Shimano ที่มีกำลังขนาด 250 วัตต์ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 1 กิโลวัตต์อาวร์ซึ่งช่วยให้คุณไปได้ไกล 80 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ด้วยน้ำหนักรวม 120 กิโลกรัม พัฒนาโดยบริษัท drycycle ของอังกฤษ มีราคาเริ่มต้นที่ 570,000 บาท 6. Northern Light eBike Northern Light eBike คือจักรยานไฟฟ้าที่มีหน้าตาเหมือนรถยนต์สปอร์ตสุดคลาสสิก อาจเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าราคาถูก ซึ่งที่ราคาจับต้องได้ เพราะใช้แรงปั่นของคุณช่วยแทน เป็นรถจักรยานไฟฟ้า 3 ล้อ ที่ออกแบบได้อย่างมีสไตล์ ทั้งสวยและสง่างาม ตามแบบฉบับของผู้ดีอังกฤษมาก เรียกได้ว่าสวยทั้งรูปจูบก็หอม เพราะจัดเต็มด้วยฟังก์ชันที่อำนวยความสะดวกมากมาย เช่น พอร์ต USB สำหรับมือถือ กล้องมองหลังเพื่อช่วยในการถอยจอด ระบบไฟส่องสว่าง และไฟเลี้ยว Northern Light e-bike เป็นจักรยานไฟฟ้าที่ช่วยให้คุณเดินทางได้ง่าย และสบายขึ้น ด้วยมอเตอร์ขนาด 1.5 กิโลวัตต์ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 20 แอมแปร์ต่อชั่วโมง ซึ่งช่วยให้คุณเดินทางได้ไกล 160 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ด้วยน้ำหนักรวม 55 กิโลกรัม พัฒนาโดยบริษัท Northern Light Motor ของอังกฤษ จักรยานไฟฟ้า Northern Light e-bike มีราคาเริ่มต้นที่ 120,000 บาท เซ็กซี่มากๆ 7. Foton Bicycle Car รถเบนซ์ที่ต้องใช้แรงปั่น Foton Bicycle Car คือรถจักรยานที่มีหน้าตาเหมือนเบนซ์มาก Foton Bicycle Car เป็นรถจักรยานที่มีหน้าตาเหมือนรถยนต์ ซึ่งแตกต่างจากรุ่นอื่นที่ผมเล่าให้ฟังออกไปบ้าง เพราะมันถูกพัฒนาขึ้นจากความหลงใหลคลั่งไคล้ส่วนตัว ในเรื่องจักรยานและรถเบนซ์แล้วกลายเป็นการผสมผสานระหว่างรถเบนซ์และจักรยานเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว มีหน้าตาเหมือนเบนซ์ SLS AMG มาก แถมมีประตูเปิดแบบปีกนก และกระโปรงหน้าก็เปิดได้ เพียงแค่ไม่มีเครื่องยนต์ แต่ใช้แรงปั่นของคุณแทน ดูเท่สุดๆ ชนิดขับไปที่ไหนใครก็ต้องมอง และกลายเป็นกระแสดังว่อนไปทั่วโซเชียล Foton Bicycle Car พัฒนาโดย Foton Automotive ของโปแลนด์ รถจักรยาน Foton Bicycle Car ยังไม่ได้มีการเปิดเผยราคาอย่างเป็นทางการครับ คุณชอบรถจักรยานไฟฟ้าที่หน้าตาเหมือนรถยนต์แบบไหนที่สุด คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบกดไลค์และแชร์เพื่อคุณโดนด้วยกัน แล้วกด subscribe เพื่อพบเรื่องเด็ดต้องโดนใหม่ สวัสดีครับ